มุกต่อไปครับตู้เย็นจ้า ตู้เย็นครับตู้นี้หนัก200นิวตันเหมือนเดิม นะครับแรงผลัก F หน้ากว้าง1เมตร ความสูงอยู่ที่2เมตร ตู้เย็นชิบหายเลย2เมตรวะ ไม่รู้เนอะโอเค ไม่เป็นไร
เที่ยงคืน
ลองดูครับว่าเราจะหาแรง F ได้ยังไงบ้าง
ไม่รู้เรื่อง
แรงเดียวกันครับวิธีเดียวครับแรงแนวขวางระยะแนวตั้ง แรงแนวตั้งระยะแนว ขวางเหมือนเดิมทฤษฎีเดิม แนวตั้งเท่าไหร่ครับตอนรอบนี้ แรงแนวตั้งอยู่ที่200นิวตันถูกไหมครับ ระยะแนวขวางครับต้องหาจุดหมุนก่อนข้อนี้จุดหมุนอยู่ไหนถ้าผลักแรง F ฝั่งนี้จุดหมุนจะอยู่ตรงนี้ครับ ถูกไหม ฉะนั้นแรงแนวขวางจะเหลือแค่เท่าไหร่ครับ 0.5 เมตรนั่นเอง เท่าไหร่ครับแรง F คูณด้วยระยะแนวตั้ง ซึ่งระยะแนวตั้งรู้ไหมครับว่าเท่าไหร่หลายคนบอก2เมตรใช่ไหมไม่ใช่ ค่า h ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่กำหนด h เราก็จะไม่รู้ถูกปะ ว่าข้อนี้เราทำยังไงนะครับมันก็คา fh ไว้เลยก็ได้ โอเคไหม แต่ ถ้ากำหนด h มาให้ยกอย่างเช่น h เป็นเมตรครึ่ง มันก็จะหาคำตอบข้อนี้ทันที ไปเป็นเท่าไหร่ครับดูเล่นๆเมตรครึ่งคือ3/2ถูกปะ200คูณ1/2เท่ากับ f คูณด้วย3/2ไขว้200คูณ1/2คูณ2/3เท่ากับแรง f 2ตัด2 f เลยเท่ากับ200ส่วน3แค่นี้เอง จบ นะครับคราวนี้ปัญหาของข้อนี้อีกข้อหนึ่งคือเขาถามว่ามันจะมีแรงต้านตรงนี้เท่าไหร่ ก็ดูครับว่าโจทย์ให้แรง สถิตพื้นมาเท่าไหร่จำได้ไหมเอ่ยมันมีกฎแรงสถิตพื้นอยู่นะอย่างเช่นเขาให้ค่ามิวมาเท่ากับ 0.4 มิวเท่ากับอะไรครับจำได้ไหมเอ่ยย้อนสูตรกลับไป F เท่ากับ มิว m g ตะกี้ F เท่าไหร่ครับ F อยู่ที่200ส่วน3เท่ากับมิวคือ 0.4 mg คือเท่าไหร่200นิวตันแต่คราวนี้เราไม่รู้ F ไงครับ F มันไม่ใช่ F ตัวนี้นะคนละตัวกันนะ อย่าสับสนนะ F คือ F ตัวล่างนี่ F เล็กตัวล่างนี่พี่เขียนว่า F 2นะ หลายคนจะสับสนว่าใช้ F 1ตัวบนไม่ใช่นะครับ F 2ตัวล่างนะ F 2ตัวล่างมีค่าเท่าไหร่ครับ4คูณ2เป็น8 8ใส่จุด1จุดคือ F 2เท่ากับ8 10 คราวนี้ดูครับ ถ้าสมมติว่าบอกมีแรง F ล่างด้วยมีแรง F บนด้วย ถามว่าจะถลายก่อนหรือล้มก่อนดูยังไง ต้องดูครับว่าโมเมนต์หมุนกับโมเมนต์ถลายอะไรแรงมากกว่ากันยกตัวอย่างเช่น อันนี้เรารู้ว่าแรงที่ใช้ผลักคือ200ส่วน3คราวนี้เราก็ดูพวกโมเมนต์หมุนนะครับว่าโมเมนต์หมุนใช้เท่าไหร่ สมดุลเคลื่อนที่อยู่ที่200ส่วน3ถ้าสมดุลหมุนอยู่เท่าไหร่ครับ ก็ดูแรงคูณระยะเหมือนกันครับแรงขวา F ก็คือคูณด้วยระยะ 1.5 แรงแนวนอน2เมตรคูณระยะเท่าไหร่ครับ2นั่นเองก็ต้องดูครับว่า80คูณ2กับอีกตัวหนึ่งคือ200ส่วน3คูณด้วย 1.5 คือ3ส่วน2ตัดโป้ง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 100กับอันนี้160ถามว่าอะไรชนะครับ160ชนะถูกปะฉะนั้นอะไรก่อนครับล้มก่อนหรือหมุนล้มก่อนหรือถลายก่อนคำตอบสั้นๆครับก็ตอบว่าล้มก่อนนั่นเองเคลียร์ไหมเอ่ยข้อนี้ผ่านนะ เอาละมาดูข้อนี้ครับข้อนี้ข้อยากอีกข้อหนึ่งถามว่า A B C มีแรงเท่าไหร่บ้าง ง่ายๆครับ A B C มีแรงเท่าไหร่บ้างก็ตอบครับค่อยๆตอบทีละชุดครับบอกน้ำหนัก100นิวตันถูกไหมครับแรงขึ้นก็เท่ากับแรงลงถูกไหมครับแตกแรงครับ30นิวตันตัวนี้พี่ให้เป็น T1 ก็กลายเป็น T1 cross 30 องศา แล้วก็ T1 ไซน์ 30 องศา เราจะรู้แล้วครับว่า100นิวตันเท่ากับเท่าไหร่ครับ T1 ไซน์เท่าไหร่30 องศา100เท่ากับ T1 คูณด้วย1ส่วน2ไขว้ครับ T1 ก็เลยจะเท่ากับ200เมื่อรู้ว่า T1 200เราจะรู้ค่าอะไรครับดูค่า b ถูกไหมครับ b เท่ากับ200คราวนี้เราจะรู้ค่า c ต่อทันทีครับเพราะว่าเรารู้ว่า T1 cross 30 องศาเท่ากับค่า c T1 เท่าไหร่200 cross 30คือรู้3ส่วน2ตัดโป้งโป้ง c จะตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ100 รูท3เท่าไหร่เอ่ย100 รูท3ต่อมาครับเราดูอีกครั้งหนึ่งครับเราดูอีกครั้งหนึ่งครับเราดูตรงนี้ครับข้างบนแรงเท่าไหร่ครับ50นิวตันถูกไหม50นิวตันแรงขึ้นตีขึ้นไปแต่แรงตรงนี้ T2 เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแนวขวางและแรงแนวตั้งก็ได้ถูกไหมครับฉะนั้นถ้าพี่บอก T2 มันคือแรงแนวตั้งตรงนี้ได้ไหมได้ดูพี่ก็อธิบายครับว่า T2 cross 45 องศาเท่ากับ A และอะไรครับ T2 sin 45 องศาต้องเท่ากับ50 นิวตัน เช่นเดียวกัน โอเคไหม ฉะนั้นพี่ก็เริ่มไล่ครับ t 2 sin 45คือรูท2ส่วน2เท่ากับ50ควายควายควาย t 2เท่ากับ50คูณ2ส่วนรูท2คูณรูท2บนล่างไปเลยรอบเดียว จะได้จบนะครับโป้งโป้งโป้ง t 2เลยมีค่าเท่ากับ50รูท2แต่เขาต้องการถามหา t 2ไหมไม่เขาถามหา a แทนค่า50รูท2เท่าคูณด้วยรูท2ส่วน2เท่ากับ a ครับรูท2คูณรูท2ได้2 2ตัด2เป๊ะหายเกลี้ยง a เลยตอบเท่ากับ50นี่คืออีกหนึ่งข้อนะครับ ตัวอย่างโจทย์ถัดไปจำโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่ จำโจทย์ข้อนี้ได้หรือไม่ วงแหวนคล้องเนี่ยถามว่า ถ้าเราวัดแนวระดับปั๊บ มันห้อยลงมากี่ เท่าไหร่ถูกไหม พี่กำหนดให้20กิโลกรัมก็คือ200นิวตันนั่นแหละ ห่วงหนัก เท่าไหร่ดี ห่วงหนัก1กิโลกรัม ก็ได้1กิโลกรัม ห่วงหนักประมาณ1กิโลกรัมก็ได้ครับ1กิโลกรัมนะก็คือ10นิวตัน ระยะนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ระยะนี้ยาว8เมตร ระยะนี้ยาว5เมตร คิดอะไรออกครับ ห่วงต้องตกที่ตรงไหนครับตรงกลางแน่นอนฉะนั้นพี่วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา copy ตรงกลางฉะนั้นมันต้อง break part เป็น4กับ4ถูกไหม4 5อ๋อชัดเจนครับมุม3แน่นอน โอเคไหม คราวนี้เราต้องมาหา h ว่า h สูงเท่าไหร่ h สูง3จบทันทีเลิก เนี่ยจบแล้วข้อนี้ แต่ถ้าข้อมูลเขาไม่ได้ให้มาครบขนาดนั้นล่ะครับ ทำยังไงได้บ้างเราก็ต้องมานั่งหาระยะหา แรงอีกหลายหลายค่าในการหาค่านะครับข้อนี้มันไม่ใช่โจทย์ฟิสิกส์ 100% มันคือโจทย์คณิตศาสตร์ เคลียร์ไหมเอ่ย มันสร้างมาเพื่อหลอกเรานั่นแหละ โอเคไหมแต่ถ้าถามว่าต้องการจริงๆทำยังไงครับ เราก็เอาแรงคูณจุดหมุนนั่นแหละครับ เราจะรู้ระยะแนวตั้งคูณแรงแนวนอนต้องหาแรงแนวนอนให้เจอเนาะ ว่าเท่าไหร่ นะครับ เคลียร์ไหมข้อนี้ ข้อนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงอาจจะเปิดโจทย์ของในโรงเรียนเราดูประกอบได้นะครับ ถ้าสมมติข้อนี้ไม่เข้าใจอีกส่งไลน์มาโอเค ข้อต่อไปนะครับ ไปข้อนี้ ข้อนี้เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ พี่ให้ตรงนี้10กิโลกรัมอันนี้ให้20กิโลกรัม นะครับ10กิโลกรัม นะครับ มุมนี้ตัดที่มุม30องศา มุมนี้ตัดที่มุม 30 องศาเช่นเดียวกัน เราก็ลองเล่นดูเล่นๆนะครับว่าจะทำยังไงได้บ้างเนาะ ข้อนี้นะครับพี่กำหนดนี้เป็น T 1อันนี้เป็น T 2ซึ่ง T 2มี2หัวครับหัวฝั่งนี้ด้วยเพราะว่ามันถ่วงกับฝั่งนี้ด้วย นะครับอันนี้เป็น T 3โอเคไหมครับ ดู พี่ไล่ T 1ก่อน T 1แตกขึ้นไปกลายเป็น T 1อะไรครับ T 1 ไซน์30 องศา ซึ่งถ้าเรามองเล่นๆแล้วถ้าตัดตรงนี้มันยังไงก็มีค่าเท่ากันคือ30 องศาเช่นเดียวกัน T 2แทงขึ้นไปก็คือ T 2ไซน์อะไรครับ30 องศา ตรงนี้ลงมา100 นิวตันถูกไหม แตกแรงขึ้นมาครับ T 1ไซน์30 องศาบวก T 2ไซน์30 องศาเท่ากับเท่าไหร่ครับ100 นิวตัน เราดึงชักไอ้นี่ออกก่อน T 1บวก T 2เท่ากับเท่าไหร่ครับ T 1บวก T 2เท่ากับเท่าไหร่ครับ T 1 T 2เท่ากับ100หารด้วยไซน์30 องศาไซน์30องศา1ส่วน2ไขว้ส่งเข้ามาคูณ T 1บวก T 2เท่ากับ200 นิวตัน คราวนี้จำได้ไหมครับว่ามันสมดุล สมดุลแสดงว่า T 1 T 2ก็ควรจะต้องเท่า กัน T 1เท่ากับ T 2แสดงว่า T 1ก็ตัวหนึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ100 นิวตัน T 2ตัวหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่100 นิวตันเช่นเดียวกัน ถ้า T 2ตัวนี้100 นิวตันปั๊บเราแตกแรงครับ เราแตกแรงลงนะครับดูนะ ตรงนี้200 นิวตันถูกไหมครับ เราแตกแรงตรงนี้ครับเป็น T เลยครับ T 2 cross 30 องศา แทงขึ้นบน T 2 ไซน์30 องศา นี่เช่นเดียวกันครับแทงขึ้นบนครับ T 3 ไซน์เท่าไหร่ครับ30 องศา อีกแล้วมามุกเดิมเลย200เท่ากับ T 2ไซน์30 องศาบวก T 3ไซน์30 องศา200เท่ากับ T 2รู้แล้วคือ100ถูกไหมครับ100คูณไซน์30ตอบ1ส่วน2ตัดเหลือ50บวก T 3ไซน์30 องศา150ครับเท่ากับ T 3ไซน์เท่าไหร่ ไซน์30 องศาก็คือ1ส่วน2ไขว้2มาคูณ T 3เลยเท่ากับ300 นิวตันครับ เคลียร์ไหมเอ่ย เคลียร์ นะครับงงไหมเอ่ยไม่งงนะ